สวัสดีครับ สอนใช้ Android ง่ายนิดเดียววันนี้ เราไปดูวิธีง่ายๆในการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook มาเก็บไว้ในมือถือ Android โดยไม่ต้องลงแอปอะไรเพิ่มครับ ข้อดีในการดาวน์โหลดคือทำให้เราดูคลิปได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่มีเน็ตก็ดูได้ครับ ประหยัดค่าเน็ตค่า Data ได้เยอะเลยทีเดียว แต่ตอนโหลดมาเก็บต้องต่อเน็ตนะครับ วิธีนี้ไม่ต้องลงแอปอะไรเพิ่มเลยครับ ประหยัดพื้นที่ในเครื่อง ที่สำคัญคือไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่เราเอาชื่อและรหัสผ่านของ Facebook ไปล็อกอินในแอปเหล่านั้น จะถูกแอบเอาชื่อและรหัสผ่านไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่า แอบถูกดูดข้อมูลหรือเปล่า หรือแอปถูกใช้โดยไม่รู้ตัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอาละครับ เราไปดูวิธีดาวน์โหลดกันดีกว่า วิธีนี้เราจะเปิด Facebook ของเราผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Chrome ของ Google ครับ ล็อกอินเข้าไปใน Account ของเราตามปกติ เหมือนเวลาที่เราใช้ Facebook บนคอมนั่นแหละครับ จากนั้นเปิดไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ แล้วแตะเล่นวิดีโอ จะเห็นว่าแผงควบคุมการเล่นด้านล่างจะแสดงขึ้นมาครับ ให้แตะปุ่มลูกศรทางด้านขวาสุดได้เลยครับ ในข้อความถามยืนยันการดาวน์โหลด แตะดาวน์โหลด เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะมีข้อความแสดงขึ้นมาให้ทราบ แล้วถามว่าจะเปิดดูเลยไหม ถ้าอยากดูก็แตะ Open เพื่อดูได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่สะดวกที่จะดูก็ไม่ต้องแตะอะไรครับ ข้อความจะหายไปเอง ทีนี้เวลาที่เราอยากจะดูคลิปที่โหลดมาจะต้องทำยังไง ง่ายมากครับ ให้แตะไอคอนจุด3จุดมุมบนขวาของ Chrome แล้วเลือก Downloads รายการวิดีโอต่างๆที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ก็จะแสดงขึ้นมา พร้อมให้เราแตะเปิดดูได้ทันทีครับ คลิปวิดีโออันไหนที่ดูไปแล้วอยากลบทิ้ง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในเครื่องก็ทำได้ง่ายๆครับ แค่แตะบนรายการนั้นๆค้างไว้ แล้วแตะไอคอนรูปถังขยะด้านบน เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมคลิกติดตามเพื่อชมเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณใช้งาน Android ได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่กับสอนใช้ Android ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ